เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั่วประเทศเลยเหนืออีสานกลางใต้ ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือและอย่าลืมส่งรายงาน เตรียมความพร้อมรับในส่วนของเงินเดือนในอัตราใหม่นะคะ ต่อคนต่อรายสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาท และที่สำคัญโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสำหรับการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น ตรงกับวันที่ 14 มิถุนายน 2567 นี้สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ ติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้น้องนันก็ยังคงเกาะติดในเรื่องของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ อย่างต่อเนื่องสำหรับการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางภาครัฐ วันนี้ข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ที่จะมีการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น แล้วก็ได้รับการจ่ายเงินด้วยเช่นกันนั่นก็คือพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสสทั่วประเทศที่มีการส่งรายงานสมาร์ทอสม ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่นะคะของเดือนพฤษภาคม 2567 และก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายนนี้ตรงกับวันที่ 14 มิถุนายน 2567 เนื่องจากว่าวันที่ 15 นะคะ หยุดตรงกับวันเสาร์จึงต้องเลื่อนจ่ายเงินในส่วนของค่าป่วยการให้เร็วขึ้น เป็นวันที่ 14 มิถุนายน 2567 สำหรับค่าป่วยการจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของอัตราใหม่เงินเดือนใหม่เลยนะคะ จากนี้เป็นต้นไปให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสส เป็น 2,000 บาท ส่วนจะมีรายละเอียดของค่าหักต่างๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับในส่วนของอสม และอสส เข้าร่วมโครงการค่ะคุณผู้ชมในส่วนของฌาปนกิจต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเดือน 2,000 บาทเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้น ในอัตราใหม่ค่าป่วยการของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสส ทั่วประเทศ วันที่ 14 มิถุนายน 2567 นี้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องนัน Esan Zap ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ